ตลาดนัดเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ตลาดนัดทุกวันพุธ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566
มาค่ะ มาเที่ยวชมตลาดนัดอำเภอเดชค่ะ ทุกวันพุธเด้อค่ะ ทางนี้เป็นโซนหอมแล้วก็ข้าวจี่ แล้วก็ต้นไม้เพาะปลูกค่ะ ตลาดนัดเดชทุกวันพุธค่ะ มื้อนี้สิพาไปเลาะเบิ่งต้นไม้ เอาไว้ไปเพาะปลูก สามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ที่ตลาดนัดเดชทุกวันพุธค่ะ ต้นไม้ ต้นไม้เอา ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เอาไว้เพาะปลูก ที่ตลาดนัดเดชทุกวันพุธค่ะ
เอาข้าวไปอาจจะแย่ก็ได้เทน้ำลงย่างหมด ไม่ไงเราก็ขายอยู่สวนเราพ่อใหญ่ที่สวนแม่ที่เรามาขายน้ำกันนี่ล่ะ ไปถือกี่ดอกรถสอง 2880 มันบ่พอจะมาเอาอีกยังอยู่ จ้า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 
อันนี้ลูกปลาค่ะ ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
เขียวเป็นปลาเลี้ยงนะพี่นะปล่อยแล้วก็เขียวเป็นปลาปล่อย
ลูกปลาพันปลา ปลาเลี้ยงปลาปล่อยเพิ่นว่า อันนี้ก็สิเป็นลูกปลานิล นี่เป็นลูกปลานิลทองค่ะ อันนี้เป็นลูกปลาอิหยัง ปลาขะแยงบ่
มานะคะ
โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ ของฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ บขส.เดชค่ะ
นะครับเดินตามกระแสเสียงมาทางด้านนี้เลยครับสินค้าลดราคาครับ
ตลาด นัด เดชทุกวันพุธค่ะ
ร้อยเดียว เดินตามกระแสเสียงมาทางด้านนี้กันเลยครับสินค้าลดราคา
เป็นตลาดนัดที่ใหญ่แรงเด้ค่ะ
199ลดราคาเพียง100 บาท100เดียว
ฝั่งทางพู้น
ลงแม่ค้าป้ายลง
ก็ใหญ่เต็มเลย ฝั่งทางพี้ก็มีสุด
รอบสามรอบกันแล้ว
พี้ สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้ค่ะ
สินค้าลดราคานะครับ
ทุกๆวันพุธของ
100เดียว
แต่ละสัปดาห์ค่ะ
เพียง100เดียวเบอร์24ลดราคาเพียง100 บาท100เดียว เก่งนำไปใหญ่ลดราคาเพียง100 บาท100เดียวครับเก่งผลไม้ลดราคาเพียง100 บาท100เดียว แต่ก้าโฮฮิวลดราคาเพียง100เดียว ตรงคอไก่ต้นเสื้อผ้าลดราคาเพียง100เดียว ถังใส่น้ำถังใส่ข้าวสารครับลดราคาเพียง100 บาท100เดียว โอ้โห
ซาลาเปาค่ะ สาขาเดชอุดมเพิ่นว่า นี่เป็นร้านซาลาเปาสวย
แต่ต้องมาใส่ต้นเสื้อผ้าครับทุกอย่าง100 บาททุกอย่าง100เดียวเลยครับ หาราคาถูก ไม่ปล่อยมากแล้วสินค้าราคานี้การเดียวกันทั้งที่เลยครับคุณพี่
ให้ผมมากหน่อย
ไวเลยไวเลยครับทุกอย่าง100 บาททุกอย่าง100เดียวครับอยู่ทางด้านนี้เลยครับสินค้าลดราคา จะเป็นตะกร้าใส่ผ้าครับลดราคาเพียง100 บาท100เดียวครับจากราคา129ครับลดราคาเพียง100 บาท100เดียว กระมังสแตนเลสลดราคาเพียง100เดียว
ค่ะ
หากคนสแตนเลสลดราคาเพียง100 บาท100เดียวแล้วครับสินค้าลดราคา หาจากราคาเครื่องใช้ในครัวเรือนครับสินค้าแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่มีแล้วครับที่จังหวัดที่มาเดียวนะครับ
40
เราเปิดขายกันแค่3 ชั่วโมงนะครับสินค้าลดราคาเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ
50 บาท
โซนผลไม้ค่ะ ที่ตลาดนัดเดชอุดมทุกวันพุธค่ะ ก็สิมีส้มโอ แคนตาลูป แอปเปิล แล้วก็ส้ม อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ โซนนี้ก็สิเป็นลองกอง แก้วมังกร องุ่นค่ะ สวยสวยค่ะ โซนนี้เป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดหวาน เบิ่งสีเนื้อมันติล่ะ
30ครับผู้หา เอาสองถุงมา50 บาท100บ่ต้องทอน เฮ้ย เป็นแบบก้อน ใช่คนเนี่ย
โซนทางพี้เป็นโซนเสื้อผ้า ปลอกหมอน แล้วก็ เปลนอน แล้วก็เครื่องใช้ ในการนุ่งห่มทุกชนิดค่ะ มีแต่แนวงามงามเลยค่ะ ทุกวันพุธที่ตลาดเดชค่ะ ตลาดนัดเดช
เอาเปิดขายกัน8 กิโล
คนหลายแรงตลาดนัดเดชทุกวันพุธ ส่วนทางพี้ก็เป็น ที่ขายลอตเตอรี่ค่ะ
ไม่กล้ามากหรอก กล้ามากหรอกกล้ามากหรอก เอาบ่ส่งให้ นี่ใส่อยู่บ่
ลำไยลำไยมาจ้าลูกศิษย์ก่อนจ้า อย่างไหมคะ สิทธิ์จ้าลูกศิษย์จ้าร้อนด้วยจ้า
ไอ้บอจ้าเลือกได้ซิมได้เลยจ้าลำไยหวานๆจ้าอีดอยเชียงใหม่หวานๆเลยจ้าเลือกได้ซิมได้เลยจ้าลองของกันนี้จ้า
บ่มาซื้อเงินสด
เป็น808 870ได้เลย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับว่า จะไปถ่ายทำคลิปที่ตลาดที่ไหนในครั้งต่อๆไป
มาจ้า